จริงๆจักรวาลของ character ต่ายอ่ะมันอยู่ในโรงรถ ทุกอย่างเลยแรกหลักๆเลยคือมาจากโรงรถ ซึ่งเรามองแบบว่าเหมือนสะท้อนกลับไปตัวเองในวัยเด็กเนี่ยเราก็เลยหลักๆเลย character มันก็จะเล่นอยู่ในรถหรือว่าเดินถือประแจ จนแบบว่าโอเคเราจัดไปสองโซโล่แล้วเราก็พอใจกับการที่น้องแบบว่าเป็นตัวเองแล้วอะค่ะ แบบว่าได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว ในอนาคตแต่ก็มองว่าโอเคน้องต้องออกมาจาก safe zone ของตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยก็แบบพยายามที่ที่จะคิด concept หรือว่าพาน้องแบบไปตะลุยในจักรวาลอื่นๆด้วยใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ กระต่ายนะคะ สุภาพรชาวสวน เอ เค เอ Kratai Dudu ค่ะ จบจากมหาลัยศิลปากร คณะมัณฑนศิลป์ ภาควิชาประยุกต์ศิลป์ค่ะ ที่มาของ character ตอนแรกไม่ได้มีชื่อเลยจนเหมือนเราไปเล่นเกมแล้วเราก็เหมือนตั้งชื่อในเกมแบบมั่วๆพิมพ์ ดี ยู ดี ยู ไปแล้วเหมือนเพื่อนก็เรียกกันมาจนเพี้ยนมาเป็นดูดูก็เลยนำชื่อดูดูเนี้ยค่ะมาตั้งเป็นชื่อ character ของเราเลยหล่อหลอมออกมาเป็น character ตัวสีผมสีน้ำเงิน ก็ที่มาของดูดูก็เหมือนเรามองกลับไปในวัยเด็กเนี่ยใช่เราหยิบเครื่องมือช่างของพ่อขึ้นมาเล่น เราสร้างตัวนีน่าขึ้นมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเหมือนแบบว่าเขาก็คือคนเดียวกันเนี่ยแหละแต่ว่านีน่าจะเป็นแบบว่าเด็กที่แบบว่าน่ารักสดใสเหมือนที่ใครๆมองมาว่าเด็กผู้หญิงควรที่จะเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าไปมอมแมมอยู่ในอู่ซ่อมรถอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะแต่ก่อนหนูก็ชอบดัดผมแล้วก็ตัดผมแบบสั้นๆมันก็จะเหมือนแบบว่าเป็นตัวเนี้ยแบบว่าแรกๆมาผมมันก็จะเป็นสั้นๆแบบนี้แล้วก็คิดเพิ่มก็จะเป็นตัวสีฟ้าที่แบบว่ามีผมยาวหน่อย จริงๆเราแค่เหมือนแบบแค่ชอบโทนสีม่วงกับฟ้าแบบว่ามันมาอยู่ มันเหมือนมีคนเคยบอกว่า character เรามันแบบว่าดูมนดูกลมอยากให้มีตัวขนๆบ้างเราก็เลยแบบว่าสร้างตัวฟัฟฟูขึ้นมาแล้วมันก็จะไปอยู่ทุกงานเลยเหมือนเป็นแบบว่าเด็กซนๆ วิ่งอยู่ในผลงาน คิดอยู่ว่าน่าจะนำ character ที่เคยวาดช่วงสมัยเรียนอาจจะนำมาประยุกต์ปรับเข้าไปในงานอีกค่ะคือตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เข้ามาในอยู่ในวงการเลยเพราะว่าเหมือนเราจบมาเราใหม่มากแบบว่าการศิลปินคือต้องเป็นยังไงคือเราไม่มีลู่ทางเลยจนเหมือนเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนจบมาได้หนึ่งปีแล้วก็ขอแม่ว่าแบบขออยู่นครปฐมอีกหนึ่งปีเพื่อที่จะหางานทำหรือว่าลองหาตัวเองว่าตัวเองอยากทำอะไรเราก็ลองไปทำหลายอย่างเลยลองแบบเรียนปั้น ทรี ดี ลองไปทำงานกับเพื่อนที่เหมือนเป็นโรงปั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ไปทำไปช่วยสีทำสีพวกโมเดลต่างๆแล้วก็จากเราเลิกทำงานตรงนั้นเราก็กลับมานั่งวาดรูปแล้วเราก็เหมือนถ่ายคลิปลง ไอ จี ก็ลงไปเรื่อยๆจนแบบว่ามีคนเข้ามาเห็นแล้วก็เหมือนได้คอมมิชชั่นแรกมาก็เหมือนทำให้เราแบบว่าเออมันมันมีลู่ทางที่จะทำงานเนี้ยไปต่อก็เลยลองลองทำคอมมิชชั่นส่งไปแล้วก็ถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆจนแบบว่ามีคนเขาติดต่อแบบว่าผลงานเราน่าสนใจก็เลยโดนชักชวนให้ไปเข้าวงการ คือตอนแรกต่ายลองเขียนหลายสไตล์มาก คือเขียน surreal เขียนป๊อปด้วยอะไรเงี้ย จนวันหนึ่งเราเราว่า character เราเหมาะกับแบบว่างานที่มันเป็น pop surreal มากๆ ก็เลยพยายามเหมือนแบบเราอยากสร้างตัวตนอะแบบว่าให้คนจำจำเราได้ด้วยใช่ไหม เราก็เลยพยายามทำให้คนสร้างผลงานในรูปแบบที่ทุกคนแบบว่าสามารถจำเราได้ ก็เลยจะเป็นผลงานที่น่าจะดูไปทางเป็นป๊อปมากกว่า เรามองว่าการเป็นตัวเองดีที่สุด คือเราเห็นหลายคนแบบว่าก็ทำงานที่เป็นตัวเองมากๆ เราก็อยากสร้างผลงานที่เป็นตัวเองมากๆ แล้วเรามองว่าการเป็นตัวเองก็คือแบบทุกคนยังไงก็ต้องจำเราได้ถ้าเราเป็นตัวเองด้วย คือต่ายอะลองอยากทำงานในหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคนิคแบบว่าที่เราเคยเห็นต่างชาติทำเราก็อยากเอามาลองปรับใช้ในงานของเรา จนตอนนี้เราเรามีเทคนิคที่เราใช้ airbrush ในการนำมาร่วมกับเฟรมด้วย แล้วก็ล่าสุดก็ใช้เป็น oil pastel ก็พยายามแบบว่าหาเทคนิคใหม่ๆ เข้ามาร่วมในผลงาน หลักๆเลยคือตอนเรียนอะเราพยายามแบบคิดเรื่องแบบ thesis ใช่ไหม เราจะทำเรื่องอะไร แต่ก่อนมันไม่มี character เลย เราก็เหมือนแบบวาดตุ๊กตาที่เราชอบของเล่นในวัยเด็กอะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับตบๆไปตบๆมา เราพูดถึงเรื่องที่บ้านซะส่วนใหญ่ แล้วเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแบบว่าที่บ้านด้วย แบบนึกถึงเราในวัยเด็กที่แบบว่าอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ เวอร์ชันนี้ก็ด้วยความที่เราวาดมาเยอะมากจนเราคิดว่าโอเคเวอร์ชันนี้มันลงตัวที่สุดแล้ว เราสามารถวาดทุกๆครั้งให้มันดูแบบว่าเหมือนเดิมได้ที่สุดแล้ว เพราะก่อนหน้านี้มันยากมากที่จะวาดอะไรที่มันเป็นเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลยเวอร์ชันนี้เป็นตอบโจทย์ที่สุด ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นโซโล่ครั้งแรกการที่วาดงานหลายๆชิ้นในเวลาที่จำกัดอะค่ะ มันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง ซึ่งเราก็ทำออกมาก็มีผลงานให้โชว์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น drawing หรือว่าเป็น paint หรือว่าเป็นสี oil pastel แล้วก็มีชิ้นที่ไป light painting ด้วยค่ะ นิทรรศการแบบว่า Pink Garage ก็คือจะเป็นโทนสีแบบหวานไปเลย ซึ่งมัน contrast กับงานโซโล่ครั้งแรกมากๆ เราก็อยากสื่อถึงแบบว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยู่ในอู่ซ่อมรถอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบสะท้อนกลับไปว่าแบบเออเด็กผู้หญิงกับโรงรถสีชมพูในวัยเด็กก็เลยนำความเป็นสีชมพูแบบว่าไปใส่ทุกผลงานเลยในนั้น ซึ่งก็ท้าทายอย่างหนึ่งเราไม่เคยวาดสีเดียวแบบว่าเยอะขนาดนี้มาก่อนค่ะ แล้วก็ผลตอบรับมันก็ดีมากๆเลย ก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราก็ไม่เคยส่งงานแบบว่าไปไกลๆเลย ก็เหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตว่าเราก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็แบบว่ามันก็มีสิ่งที่เราไม่รู้แบบว่าเรื่องค่าส่งหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ ก็พิเศษก็ส่งไปมากที่สุดทั้งหมด สี่ ภาพก็ได้ร่วมแสดงงานที่ One Small Gallery ค่ะ ในคอนเซปต์ Me and Friends ซึ่งเราก็นำคาแรคเตอร์ทั้งหมดของเราเลยทั้ง สาม คาแรคเตอร์ละกันที่เป็นนีน่า ดูดู แล้วก็ฟอฟฟูค่ะ ที่แบบว่าเขาเป็นเพื่อนกันเล่าถึงการเดินทางเงี้ยนำไปจัดแสดงที่ One Small Gallery ค่ะ งาน collab กับร้านวาลิกก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก เพราะว่าพี่ๆเขาก็มาเชิญ แล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยที่ได้แบบว่าทำเสื้อยืดที่ร้านเขาตั้งอยู่ใจกลางสยามเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ได้พบปะผู้คน แล้วก็พบพบเจอกับพี่ๆศิลปิน ที่เขาก็มีคาแรคเตอร์ที่เด่นด้วยค่ะ ก็เป็นการร่วมงานที่โอเค แล้วก็ตื่นเต้นมากใช่ค่ะคาแรคเตอร์ art toy ตัวแรกก็ร่วมกับทาง True ก็ใช้เป็นตัวดูดูในเวอร์ชันยูนิคอร์นทำ sculpture ชิ้นแรกของต่ายก็เป็นวัสดุแบบว่าเป็นเรซินแล้วก็ลงสีให้มีความสดใสดึงดูด ผลตอบรับก็เกินคาดค่ะ เพราะทุกคนเหมือนแบบว่าชื่นชอบด้วยการแบบว่าสีสันของ sculpture ตัวนี้มันน่ารักมาก เทรนด์ตอนนี้ก็ ก็ถือว่ามาแบบว่าคือเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็อยากมี art toy เป็นของตัวเองด้วย ซึ่งมันก็เหมือนแบบเปิดโอกาสให้ตอนนี้มันมีขึ้นเยอะมากจนเราแบบว่าเหมือนหาลู่ทางตัวเองได้ง่ายขึ้น มีมีแบบอย่างหรือว่าเหมือนเราสามารถแบบว่าทำตรงนั้นได้ได้ใกล้มากขึ้นนะคะ มี connection หรือว่ามีร้านที่เขารับทำโดยที่เราแบบว่าแต่ก่อนเราต้องมานั่งเรียนนั่งปั้นเองอะไรเงี้ยเราสามารถแบบว่าออกแบบให้เขาแล้วให้ทางร้านทำได้อะไรเงี้ยแต่ก็อยากมีของตัวเองด้วย แล้วก็มันเป็นความใฝ่ฝันหนึ่งที่แบบว่าตอนแรกเราอาจจะไม่ได้อยากมาทำ paint ด้วย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราเหมือนแบบเราจับต้องได้มากที่สุด แต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบหาลู่ทางให้ตัวเอง ก็ถือว่ากระแสตอนนี้มันเหมือนเปิดโอกาสให้เรากล้าที่จะลองทำ art toy ด้วยค่ะ จริงๆมันก็เหมือนแบบการปั้น ทรี ดี อะไรเงี้ย เราก็เหมือนแบบอยากให้ทุกคนเหมือนจับต้องได้สิ่งของที่เหมือนแบบทุกเพศทุกวัยใช้ได้ ไม่ต้องแบบว่าเป็นผลงานศิลปะที่แบบว่าอ้าวภาพนี้โดนซื้อไปแล้วเราอยากเราอยากได้บ้างแต่ว่าอยากเก็บเป็นอย่างอื่นก็มี เพราะว่าเพื่อนๆก็เหมือนแบบไม่ค่อยได้แบบจับต้องอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะชอบแบบสะสมแบบเป็น sculpture ก็จะมีคนคอยถามว่าแบบจะมี art toy ออกมาไหมหรือว่าจะมีอะไรออกมาขายอีกไหมอะไรเงี้ยเราก็แบบเราก็อยากร่วมงานด้วยนะคะแบบต่ายก็ชอบทำอะไรอย่างงี้ซึ่งอันนี้ก็ปั้นเองแล้วก็ปริ้นเองด้วย <laughs> ใช่ค่ะ ศิลปินรุ่นใหม่ต่ายมองว่าต่ายก็เป็นศิลปินแบบว่าก็รุ่นรุ่นใหม่อยู่เหมือนกันนะแบบว่าเหมือนตอนนี้มันเกิดขึ้นมาเยอะมากจนเราก็มองว่ามันก็มีทั้งดีแล้วมันมีความท้าทายด้วยการแข่งขันที่คนเยอะขึ้นการแข่งขันมันก็สูงขึ้นข้อด้อยคือเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าเป็นตัวเองได้มากที่สุด ก็ดีใจที่ที่วงการมันเติบโตมากๆ ซึ่งซึ่งตอนแรกที่เราเข้ามาอยู่คือเราไม่มีทางไปในแบบว่าเราไม่มีลู่ทางในการที่จะเป็นศิลปินเลย ซึ่งมันไม่มีใครมาบอกว่าแบบเออคุณอยากเป็นศิลปินเราต้องไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะต่ายก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่เหมือนแบบว่ามีคนยื่นโอกาสมาให้เรา เราก็เลยแบบว่าได้เป็น ส่วนคาดหวังก็อยากให้มีความรู้แบบว่ามีคนแชร์ประสบการณ์แบบว่าการไปแสดงงานที่ต่างๆเงี้ยค่ะ อยากให้มันมีมากขึ้น เอ ไอ เหรอ ต่ายมองว่ามันมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ แบบว่ามันแล้วแต่คนที่จะใช้อะ อย่างต่ายก็เราเชื่อว่าความคิดของเรามันมันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย เราก็ลงมือทำด้วยตัวเราเองมันน่าจะออกแบบว่าผลลัพธ์มันน่าจะออกมาดีกว่าด้วยค่ะ ผลงานที่ชอบล่าสุดก็ที่แบบเป็นตัวเองมาก น่าน่าจะเป็นงานที่ร่วมกับทาง Gallery Liberty of Art ค่ะ ซึ่งเป็น Story of Dudu ใช่ไหมคะ มันมันจะมีภาพใหญ่ภาพหนึ่งที่เป็นภาพแนวตั้ง มันจะเป็น Dudu ถือไฟอยู่เงี้ย เราองค์รวมมันมันสื่อถึงเรามากๆเลย เราก็เลยเหมือนโอเค ภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่ชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ มันมีทุกคาแรคเตอร์เลยที่เราแบบว่าอยากใส่เข้าไปเหมือนมันครบรสในภาพเดียวด้วยค่ะ แรงบันดาลใจก็จริงๆแรงบันดาลใจต่ายแบบว่ามาจากสิ่งรอบตัวเลยคนรอบตัวต่ายแบบว่าเขาทำอะไรอยู่หรือว่าอย่างตอนนี้ต่ายอยู่ที่บ้านใช่ไหมแบบคอนเซ็ปต์หลักๆของคาแรคเตอร์มันก็มาจากที่บ้านเลยเราก็แค่เดินออกไปแล้วก็เหมือนหาแรงบันดาลใจได้แบบทุกที่เลยอย่างเงี้ยเราก็จะกลับมานั่งคิดว่าแบบช่วงนี้เราแบบเป็นอะไรเราอยากสื่ออะไรผ่านคาแรคเตอร์หรือว่าเราอยากไปท่องเที่ยวที่ไหนใช่ค่ะเราก็พยายามออกไปข้างนอกบ่อยๆเพื่อที่จะหาแรงบันดาลใจที่จะนำกลับมาสร้างสรรค์ผลงานต่อค่ะ ก็ถ้าหาทางออกต่ายจริงๆต่ายชอบงานช่างแล้วก็ชอบจัดบ้านมากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ถ้าคิดงานไม่ออกบ้านต่ายก็จะจัดทุกมุมเลยอันนี้ก็คือแบบว่าย้ายมาทุกมุมแล้ว <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนก็ทำโต๊ะเองเหมือนเราระบายความเครียดออกมาโดยการแบบผ่านออกมาจากเฟอร์นิเจอร์ที่เราแบบว่าทำขึ้นมาแรงบันดาลใจจริงๆแรงบันดาลใจคือการที่เราแบบเออเราขายงานได้อย่างเงี้ยเราชอบไปซื้อของแบบกระจุกกระจิกอะแบบว่าโมเดลอะไรน่ารักน่ารักตามโกดังญี่ปุ่นอันนี้มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรากลับไปทำงานแล้วก็ได้เงินมาเพื่อที่จะไปซื้อของ <laughs> ใช่ค่ะแบบชอบดูพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยชอบแต่งบ้านหลักๆเลยชอบแต่งบ้านเราเราโตมาในอาจจะแบบยุคนั้นเราอาจจะไม่มี budget ที่จะซื้ออย่างเงี้ยค่ะเราก็เออเดินไปแล้วก็แบบเหมือนตามเทรนด์ไหมมันก็จะมีช่วงเทรนด์ที่แบบว่าเขาแบบฟังวิทยุกันอะไรเงี้ยตอนสมัยเรียนก็เราก็ไปหาซื้อมา <chuckles> เอามาตั้งโชว์ในบ้านด้วย ฟังได้บ้างไม่ได้บ้างเงี้ยค่ะ ก็คุ้มเหมือนเป็นสนองใจตัวเองว่าแบบต้องมีนะอะไรเงี้ย เป็นของที่ต้องมีในยุคนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ต่ายไม่ไม่ไม่ค่อยได้แบบว่ามองการไกลเท่าไหร่เลย ตอนแรกเป้าหมายเล็กๆของต่ายแค่แบบว่าอยากให้มีสติกเกอร์สีแดงอะค่ะ แบบว่าแปะอยู่ที่ที่รูปแค่นั้นเอง มันก็เหมือนแบบมันก็ทำให้ใจเราฟูขึ้นแล้วแบบว่าเออภาพนี้แบบว่าเออเขามีเจ้าของที่ดีแล้วนะอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าคือเราตั้งใจวาดออกมาเป็นแบบทุกรูปเลยอะไรเงี้ย เราก็ดีใจที่เขาแบบว่ามีเจ้าของได้ไปอยู่กับบ้านใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในปีนี้เราพยายามแบบว่าหาเทคนิคใหม่ๆ หรือว่าลองทำอะไรใหม่ๆ อยากให้คนแบบว่าเข้าถึงงานเราได้มากขึ้นด้วยคอนเซปต์หรือว่ากรอบที่เราวางเอาไว้อะค่ะ เราอยากให้ให้เราแบบมีคนพูดถึงจริงๆจักรวาลของคาแรคเตอร์ต่ายอะมันอยู่ในโรงรถทุกอย่างเลย แรกหลักๆเลยคือมาจากโรงรถ ซึ่งเรามองแบบว่าเหมือนสะท้อนกลับไปตัวเองในวัยเด็กเนี่ย เราก็เลยหลักๆเลยคาแรคเตอร์มันก็จะเล่นอยู่ในรถหรือว่าเดินถือประแจ จนแบบว่าโอเคเราจัดไปสองโซโล่แล้วเราก็พอใจกับการที่น้องแบบว่าเป็นตัวเองแล้วอะค่ะ แบบว่าได้อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้ว ในอนาคตแต่ก็มองว่าโอเคน้องต้องออกมาจาก safe zone ของตัวเองได้แล้วอะไรเงี้ยก็แบบพยายามที่ที่จะคิดคอนเซปต์หรือว่าพาน้องแบบไปตะลุยในจักรวาลอื่นๆด้วยใช่ค่ะคำว่ากระต่ายดูดูเหรอต่ายมองว่าแบบอยากให้ดูดูแล้วก็เพื่อนๆอย่างเงี้ยคือแบบว่าให้ทุกคนแบบว่ารู้จักแบบเป็นเพื่อนกับเขาแบบว่าให้ทุกคนเข้าถึงเขาได้อย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นวิธีของต่ายต่ายก็เคยลองมาก็เยอะมากแล้วเงี้ยถ้าใครอยากเป็นก็อยากทำอะไรก็ให้ลองทำไปเลย ให้ลองทำแบบทุกอย่างเลยที่ตัวเองอยากทำถ้าตัวเองมีเวลาเท่านี้เราอยากทำอันนี้ก็แบบเต็มที่กับมันเลยสักวันหนึ่งอาจจะมีคนเห็นแบบเห็นเหมือนที่คนเขาเห็นเราอะว่าเราแบบว่าสามารถเดินทางในสายนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองทำไปก่อน เดี๋ยวก็จะเห็นผลลัพธ์ของมันเองค่ะ ก็ผลงานที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็เป็น Solo Exhibition ครั้งที่สามของต่ายนะคะ ก็จัดขึ้นประมาณปลายๆมีนาค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็ผ่าน ไอ จี นะคะ Instagram กระต่ายดูดู แล้วก็ Facebook กระต่ายดูดูค่ะ แล้วก็มีเพจ Facebook ก็เป็นดูดูค่ะ จริงๆอยากไปหยิบหยิบมาด้วย แต่ว่าถ้าเอาไปหยิบก่อนได้ไหม ได้ค่ะ ค่ะ ก็ต่ายมองว่าเหมาะกับประแจตัวนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นประแจแหวนกับประแจปักต่าย เหมือนแบบว่าเป็นนีน่ากับดูดูที่แบบว่าเขาก็เหมือนเขาเป็นคนเดียวกัน แต่เขาก็สามารถแบบอยู่ร่วมกันได้ ใช่ค่ะ ก็เปรียบเสมือนเป็นประแจสองด้าน